สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ อุ้มรู้ทันดวง วันนี้ถึงคิวชาววันพฤหัสแล้วนะคะ ก็จะเป็นดวงไพ่ตัวตนของชาววันพฤหัสนะคะ ว่าช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ความรู้สึกนึกคิดของคุณคิดอะไรและเป็นยังไง อารมณ์คุณจะไปในทิศทางไหนนะคะ และดวงถ้าขึ้นมาในเรื่องของดวงการงานการเงินความรักก็จะดูให้หมดเลยนะคะ ช่วงประจำเดือนตุลาคมนะคะ ดวงคุณเป็นอย่างไรบ้าง ชาววันพฤหัสก่อนที่จะไปดูนะคะ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ a-m8989 นะคะ เราจะเน้นที่วันเดือนปีเกิดตัวเลขหายนะ เลขดีเลขร้ายนะคะ และก็ตรวจดวงคู่เทียมคู่แท้ด้วยนะคะ <coughs> ชาววันพฤหัส ชาววันพฤหัส ไพ่ตัวตนของคุณเนี่ย ตอนนี้นะคะ คุณคิดแต่เรื่องความมั่นคง เรื่องของการงานนะคะ หรือว่า ได้รับ เขาเรียกว่าคิดถึงเรื่องของครอบครัว ความมั่นคงเป็นหลักนะคะ และก็การแก้ไขปัญหาทางการเงินนะคะ ว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะ ตอนนี้คุณน่าจะหาทุกวิถีทางหรือกำลัง สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ที่จะให้ มีความมั่นคงในครอบครัวกินอยู่ใช้แบบสบายชาววันพฤหัส <coughs> จริงๆแล้วนะคะ ชาววันพฤหัสเนี่ยอาจจะมีคู่ครองที่มีความมั่นคงทางการงานนะคะ หรือ คู่ครองคุณนะคะ น่าจะหันไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องของ การงานซะส่วนใหญ่นะคะ คิดถึงเรื่องการเงินมุ่งไปที่การงานและเพื่อครอบครัว มันเลยทำให้ อาจจะดูมีปัญหากันบ้างนะคะ หรือว่าต้องมีความห่างไกลกันบ้าง เพราะว่าต้องไปแก้ไขเรื่องของการเงินนะคะ การเงินมีปัญหาก็ต้องเร่งทำงานนะคะ แล้วก็เร่งที่จะเอาเงินนั้นนะมาใช้หนี้หรือว่ามาแก้ไขปัญหานะคะ หรือพยายามที่จะหาเงินนะคะ มากกว่า1ทาง2ทางนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปหาเงินนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าคือมันต้องออกไปจากพื้นที่ต้องเดินจากไปจากพื้นที่เดิมเพื่อที่จะไปหาเงินหาวิธีการแก้ไข แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของคนรักคู่ครองอาจจะเป็นหญิงหรือชายก็ได้นะคะ ก็เขาเรียกว่า มันเหมือนกับว่ามีปัญหาในเรื่องของความรักอะค่ะ อาจจะหันหลังให้กันนะคะ แต่มันมีความมั่นคงอยู่ตรงนั้นนะคะ อาจจะมีใครบางคนที่ ที่คิดที่จะหาใครที่มีความใจดี ใจดีและสามารถช่วยเหลือเรื่องของการเงิน ให้กับชาววันพฤหัสได้ นะคะต้องการคนที่ ช่วยเหลือเพราะว่าชาววันพฤหัสตอนนี้น่าจะบอบช้ำเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานหรือว่าเงินมา support ครอบครัวคุณอยากได้ความมั่นคงเพราะว่าคุณย่ำแย่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณล้มคุณไม่ไหวนะคะรวมไปถึงเรื่องของเฮ้ยฉันท้อแท้ฉันโดนทำร้ายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณต้องการเรื่องของการเงินใครก็ได้ที่เข้ามานะคะนำความสำเร็จมาให้คุณช่วยเหลือคุณแก้ไขปัญหาให้กับคุณคุณต้องการที่พึ่งคุณต้องการที่ปรึกษานะคะชาววันพฤหัสนะคะคุณอยากมีความมั่นคงแต่ทีนี้เนี่ยคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นชายถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีผู้ชายเข้ามาช่วยเหลือแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายก็จะมีผู้หญิงนะคะที่มีความต่างในที่นี้ก็คืออาจจะมีฐานะที่ร่ำรวยอายุที่ต่างกันนะคะแต่ว่าหลักๆที่จะคบจะคุยก็น่าจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์และการเงินเป็นหลักเลยนะคะเพื่อความมั่นคงนะคะ ความจริงแล้วชาววันพฤหัสเนี่ยเป็นคนที่ในอดีตน่าจะเคยมีความมั่นคงทางการเงินนะคะ สิ้นเดือนตุลาน่าจะได้เจอคนดีๆนะคะแล้วก็มีความรู้สึกดีๆทางใจเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะคะมันจะมีสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณฝันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานหรือว่าความรักมันจะเป็นจริงได้นะคะคือคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะที่ผ่านมา อุ้มมองว่าคุณจะแก้ไขได้นะคะด้วยโชคชะตาคุณจะเจอคนเก่งหรือว่าคนเก่งคนนั้นอาจจะเข้ามาแก้ไขปัญหาหาทางออกให้คุณหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนฝูงเป็นคนเก่งหรือว่าคุณจะได้เจอ นักพูดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่ทำให้ชีวิตคุณพลิกและเอามาแก้ไขปัญหาได้นะคะแล้วทุกๆอย่างมันอาจจะเป็นในเรื่องของโชคลาภเรื่องของที่ดินในหน้าคาที่นะคะหรือว่า อาจจะได้รับมรดกในนี้อาจจะได้ขายก็ได้ขายแล้วได้เงินก้อนมาเพราะว่าเนี่ยมันเป็นไพ่แห่งโชคลาภมันเป็นไพ่ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ The Wheel of Fortune ชีวิตมันจะพลิกนะคะไปในทางที่ดีสมมุติว่าคุณกำลังเจอเรื่องร้ายๆอยู่เนี่ยมันก็จะพลิกไปในทางที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าคุณชีวิตคุณดีอยู่ก็ให้ระวังที่จะแบบจะเจอเรื่องร้ายแต่ว่าดูตามไพ่แล้วเนี่ยคือมันจะพลิกไปในทางที่ดีมันจะได้โชคลาภจะได้อะไรที่มันแบบก้อนใหญ่นะคะจะได้เจอสิ่งดีๆนะคะเจออะไรเนาะ คุณน่าจะเจอเกี่ยวเรื่องของการเงินนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ยคุณน่าจะยังอับโชคอยู่แล้วก็ยังไม่ได้เป็นในทิศทางที่ดียังอึมครึมอยู่เพราะฉะนั้นเป็นเกี่ยวเรื่องของการเงินการเงินน่าจะดีนะคะมีความมั่นคง รับรองนะแต่ว่าเรื่องของความรักต้องรออีกนิดนึงนะคะชาว วันพฤหัสค่ะวันนี้นะคะก็ขอ guideline แล้วก็เปิดไพ่ให้กับชาววันพฤหัสแค่นี้ก่อนนะคะติดตามนะคะแล้วก็ดูดวงรายเดือน แล้วก็รายปีได้นะคะที่ช่อง YouTube ฝากสนับสนุนกด Subscribe ติดตามด้วยนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ